นี่เลยครับเราแกะรอยมาตามเบาะแสในโลกโซเชียลนะครับการที่ย่านบางกระบือตามคำบอกเล่าครับซึ่งเขาว่ากันว่านะครับที่นี่เนี่ยมีพ่อค้าคนหนึ่งที่เป็นขวัญใจของสาวๆย่านนี้กันเลย
จริงครับนี่เป็นเรื่องจริงครับมาใช้บริการที่วินบ่อยอยู่ครับผม
เคยเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะเขาเป็นเด็กน่ารักแล้วก็รักพ่อรักแม่เป็นคนขยันขันแข็ง
หล่อมากๆเลยค่ะน่ารักด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยอร่อยอยู่แล้วค่ะแต่พอเจอพ่อค้าเนี่ยยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะหล่อจริงๆค่ะ
โอ้โห คนย่านนี้ confirm กันเป็นเสียงเดียวกันอย่างนี้นะครับดังนั้นต้องขอเจอหน้าว่าจะหล่อจริงหรือเปล่าอ่ะ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าพ่อค้าคนนี้หล่อสมคำร่ำลือที่ชาวบ้านบอกกันจริงๆครับซึ่งพ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้นะฮะมีชื่อว่านายบูมครับโอ้โหอายุนี่ก็เพิ่งขบพอครับเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ไปเมื่อไม่นานนี้เองครับส่วนงานประจำของหมอนี่นะฮะเขาเป็นพนักงานประจำอยู่ที่บริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งครับแต่ที่เราเห็นเขาในมาดพ่อค้าเนี่ยก็เพราะว่าเวลาหลังเลิกงานนะครับเขาจะมาช่วยกิจการของครอบครัวนั่นคือการขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อย่างที่เห็นนี่เป็นประจำเลยล่ะครับ แต่ตอนนี้ดูท่านายบูมจะวุ่นวายกับการรับออเดอร์ลูกค้านะครับดังนั้นปล่อยเขาทำงานไปครับเราจับคุณแม่เขามาพูดถึงลูกชายสุดหล่อคนนี้กันดีกว่า
คือเขาจับตะหลิวกับกระทะมาตั้งเด็กแล้วเวลาแม่เนี่ยนะผัดเตาหนึ่งลูกน้องไม่พอน้องบูมก็มายืนผัดกับแม่คือเขาผัดได้อะไรได้ทุกอย่างฝีมือไม่ต่างกันเลยคือผัดออกมานี่คือเหมือนแม่ผัดเลย
อืมหืมในเมื่อทั้งหล่อทั้งกตัญญูขนาดนี้เรามาทำความรู้จักพ่อหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะแนะนำตัวกันอีกครั้งครับพ่อรูปหล่อ
สวัสดีครับชื่อบูมครับปิยวัฒน์จงวิวัฒน์จิตครับเป็นลูกชายเจ้าของร้านคั่วไก่ชนทิชาครับ
ถามตรงๆเลยนะหน้าตาดีแบบนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมีอายพ่งอายเพื่อนบ้างไหมอ่ะ
จริงๆตอนเด็กก็ยอมรับว่าเขินมันก็ทุกคนแหละที่เขินแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นงานที่เรารักเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำเราชอบเราได้ตังค์กินขนมเราช่วยแม่เราเรา happy แล้ว
อันนี้ก็เช่นเดียวกันถามตรงต้องตอบตรงสถานะตอนเนี้ยโสดหรือเปล่าว่ามาดี
ตอนนี้ก็มีคนรู้ใจครับแต่ก็ดูกันไปครับของแบบนี้ในใน long run มันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน
คุณผู้ชมคงสงสัยเหมือนผมใช่ไหมล่ะครับว่าผู้ชายหน้าตาดีอย่างในบูมเนี่ยก็คงไม่ได้มีฝีมงฝีมือทำอาหารดีเด่อะไรใช่เลยครับคุณผู้ชมกำลังคิดเหมือนโปรดิวเซอร์หน้าเหี้ยมของผมคนนี้แหละครับเพราะเขาคิดว่าคนหน้าหล่อเนี่ยไม่มีทางทำอาหารได้อร่อยเด็ดขาดเลยดังนั้นจึงเป็นที่มาให้เกิดเรื่องเกิดราวกันระหว่างถ่ายทำแบบนี้แหละครับ
เฮ้ยพี่เห็นมาหลายเจ้าแล้วไอ้หล่อๆอย่างเงี้ยทำอาหารเป็นไหมเนี่ย
ผมทำเป็นทุกจานพี่
โอ้ไม่เชื่อหรอกเห็นหล่อๆอย่างเงี้ยไม่เห็นไม่ได้เรื่องสักเจ้า
เอางี้ดีกว่า ถ้าผมทำไม่อร่อยพี่เตะผมเลย
เฮ้ย
เออ
พูดเองนะ นั้นไปจัดมาเลยหนึ่งจาน
พนันดีกว่าถ้าผมทำอร่อยพี่โปรโมทร้านให้ผมเทปหนึ่ง
ว่ามาเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดแต่ต้องให้อร่อยแค่นั้นแหละ
เอาแล้วไงครับมีการท้าทายกันด้วยครับว่า
นั่งนั่ง
ท่านนายบูมเนี่ย
โอเค
รอนะ
ทำอาหารอร่อยจริงๆแล้วก็ทางทีมงานของเราจะมาถ่ายทำรายการโปรโมทร้านให้เขาอีกครั้งหนึ่งฟรีๆกันเลยครับเอาละครับชักมันแล้วสิครับเนี่ย
ได้ได้ ไปเฮ้ยเดี๋ยวทีมงานจัดให้น้องหนึ่งเทปนะถ้าเกิดอร่อยจริง
พูดไม่ทันขาดคำครับพ่อค้าหล่อของเรานี่ก็จับกระทะผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบเอาจริงเอาจังกันเลย ดูดิครับปั๊บปั๊บปั๊บท่าทางทะมัดทะแมงไม่มีการขัดเขินกับการเข้าครัวกันเลยครับ เอาละฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ฝีมือนายบูมเนี่ยจะชนะลิ้นเทพของโปรดิวเซอร์หน้าเหี้ยมของเรา ที่ผ่านการตระเวนกินมาเป็นร้อยร้อยร้านได้หรือเปล่า ต้องติดตามครับ
อร่อยแน่นอนครับ
เฮ้ยมันถึงไหนแล้วเนี่ยไอพ่อค้าหล่อเนี่ยมันไปทำถึงไหนวะโอ้ทำนานเหลือเกินมันไม่อร่อยหรอกเชื่อบอกนะ
พี่แป๊บนึงน้องผัดอยู่
กูไม่กินแล้วไปกลับกลับกลับบ้านกลับบ้านเก็บเก็บไหนทำอะไรมาถึงไหน
เฮ้ยพี่มาแล้ว
โอ้ยไปทำอะไรมาชักช้าเกิน
อย่าเพิ่งรีบกลับอย่าเพิ่งรีบกลับใจเย็นใจเย็น้
โอ
อ่ะ
อร่อยจริงไหมเนี่ย
ชิมดู
บอกไว้ตรงๆเลยนะพี่เนี่ยลิ้นทองคำนะน้อง
เอ้ยแล้วอย่าลืมที่สัญญาที่ให้กับผมนะ
แน่นอนถ้าอร่อยจริงนี่เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับ
เทปหนึ่งโปรโมทนะ
แน่นอนขอลองชิมด้วยหน่อย
Okay.
เอาเลย
มันจะสักเท่าไหร่วะ รสชาติก็
เอ๊ะเดินตกลงเลยใช่
มาที่สุดมันอร่อยมากไปเอาไปจานบมไปทีมงานมันอร่อยมากเฮ้ย
อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของนายบูมนี่อร่อยขนาดทำให้โปรดิวเซอร์ของเรานี่เสียลุคกันเลยครับ ดังนั้นนะคุณผู้ชมไม่เชื่อนะครับ ลองไปพิสูจน์ฝีมือของเขาเองได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชนทิชา ที่ย่านบางกระบือกันดูแล้วกันนะครับ พี่น้อง
ตามสัญญาครับอย่าลืมชมว่าคั่วไก่ชนทิชาของผมจะอร่อยแค่ไหนติดตามชมครับ